ตำรวจ ยกมือขึ้น อยู่นิ่งๆ ไปกันได้แล้ว ความกลัวคือเครื่องมือ เมื่อแสงไฟนั่นส่องขึ้นฟ้า มันไม่ใช่แค่การเรียก มันคือการเตือน
ฉันพยายามติดต่อแกมาตั้งนาน
แล้วการทำอะไรลงไป นี่คือถังดินปืน และลิลเลอร์คือไม้ขีดไฟ
ฉันดูแลตัวเองได้
เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่นานคุณจะไม่เหลืออะไรเลย
ผมไม่สนว่าผมจะเป็นยังไง
คุณมีแต่จะเจอเรื่องที่แย่ลง
ว้าวเบาได้เบารูปหล่อ แกเป็นเหมือนที่เขาว่ากัน ใช่ไหม
บางทีเราอาจไม่ได้ต่างกันมาก คุณคือใครใต้หน้ากากนั้น
ฉันคือความอาฆาต
อะไรเอ่ยสีดำ และชอกช้ำ มีคนตายทั่วไปหมด เป็นตัว
พระเจ้าช่วย
โว้ยแกเสร็จฉันแล้วโว้ยฮ่าฮ่าแกเสร็จฉันแล้ว